โอ้ยมาหอรีสอร์ทแล้วพี่น้องเลย มอนาเลยโปมาแล้วมาแล้ว มาหอรีสอร์ทแล้วคุณน่ะ ไปเร็วๆไปเร็วๆฮะ
หันกลับมาอีกล่ะ
มาแล้วมาอีกแล้วมาหอรีสอร์ทแล้วพี่น้องเลย ไปเร็วเจ๊
คนของไม่คนของ
เร็วๆ ไปเร็วๆพี่น้องเอ้ยมาฮอดแล้วมานี่โอ้มองรีสอร์ทเขาอยู่ตรงนี้ป้าย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ โอ้สนั่นเลย แห้งป่ะพี่น้อง ไม่เอ็มมีโรคงานจะแตกเหรอ สีดน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเอาแล้วเอาแล้ว มุนแห้งขนาดเลยโอ้ยขามไปฟังพุ่นบ่ ผ่านแล้วพวกนี้ห่างกันประมาณ สี่เมตร โอ้ โอ้สนั่นพี่น้องเอ้ย เข้ารีสอร์ทแล้ว เข้ารีสอร์ทแล้ว หนทางกั้นไปซื้อได้นี่ ไอยูอะตอนเย็นน่ะพี่เห็นอยู่ โอ้ยคือไข่คามแล้วบ้านนี่ ชิบหายแล้ว คามในเฮ็ดจังไหนแล้วบ้านนี่ โอ้ยขามฟังคุณเลยอันตรายด้วยน่ะแห้งไฟยางครับ ใบยางอ่ะที่มันร่วงลงอ่ะ พี่ บัตรรีสอร์ทฟังนั้นมันติดได้ป่ะเนี่ย มันติดกับกอไฟพร้อม
อะไรมันติด
นั่นไงใช่ติดข้างๆเลยติดกอไฟเลย โอ้ ขึ้นไม่ได้เหรอ ขึ้น
ไม่ประเด็นมึงคอยมองเนี่ยมองกำแพงรีสอร์ทให้ดีนะ
<laughs>
โดยเฉพาะต้นไม้แถวบ้านพี่เนี่ย
เบิ่งดีๆเด้อเบิ่งดีๆเด้อ <laughs>
ดีนะเนี่ย
โอ้หนีกันสนั่นสนั่นหวั่นไหว โอ้โหอาจารย์เดี๋ยวจัดการเลยเข้าข้างในเลยนู่นมันจะวิ่งไปรีสอร์ทฝั่งนู้นแล้ว โอ้ยยางครับ ย่างสดแล้วรีรีสอร์ทฝั่งนั้น ฮะ บอนี่ตัวนี้เลยมันข้ามไปฝั่งคุณเหรอ เนี่ยรีสอร์ทขาวๆนี่นะ มันมันมีแต่ไอ้กอนไม้ไผ่ครับ แล้วก็ใบยางที่มันร่วงลงอ่ะ ประมาณคืบหนึ่งบุ่นละ เนี่ยเนี่ยใบยางเนี่ยที่มันหล่นลงอ่ะ เออเข้าไปเข้าไปสงสารเขาเนี่ย
ลุกขึ้นหันนี่บ่เอาบ่ได้
<laughs> เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ไป อ่าเอาใจซอย โอ้ โอ้ใจเย็นเย็นใจเย็น โอ้ย <laughs> ใจเย็นเย็นไม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ซอยกันสนั่นหวั่นไหวแล้วมัน เอาคนท้องขึ้นมาแล้ว ฮะ คนท้องไม่ยังแลนมาท่านเด้อ <laughs> เออ โอ้ มันนั่งโอ้มัน ไปไหนข้างในเหรอ อ้าวไปป้อมแล้วเอ็มลุยเอ็ม โอ้กี่พอได้เรื่องเนี่ย เร็ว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  go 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 อ้าวพี่น้องไฟไหม้ป้อมตำรวจบัตรเนี่ย ระวังเหยียบคนเด้อ อ้าวใครเนี่ยแหละ โอเค แค่นี้เด้อปลอดภัยแล้ว